สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Best Car กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ Toyota New Fortuner นะครับผมคันนี้เป็นตัว Legender นะครับเป็นตัวรุ่นหายากเลยนะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น 2.8 ขับ 2 รถปี 2021 นะครับผมแล้วก็เลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับราคาตั้งขายนะพิเศษสุดๆถูกสุดๆเลยนะสำหรับคันนี้เพียงแค่ราคา 1,159,000 บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่า 1,159,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับมดจะพามาชมภายในภายนอกนะครับมาเริ่มกันจากด้านตัวโคมไฟหน้านะครับผมเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์ 2 ดวงคาดไฟ LED ไฟ LED Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ด้านล่างนะครับผมเป็นตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานนะครับผมแล้วก็ตัวโลโก้กระจังหน้านะครับผม Toyota ครอบแก้วแบบนี้กันริ้วรอย แล้วก็เป็นตัวระบบเรดาร์ cruise control สามารถดูดท้ายรถคันหน้าได้ด้วยนะครับผมแล้วก็กล้องมอง 360 องศานะครับตัวล้อแม็กนะครับผมเป็นล้อแม็กอลอยขอบ 20 นะครับรัดมาพร้อมกับเป็นตัวดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะครับกระจกข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสีดำเงาหล่อๆแบบนี้แล้วก็ตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องมองด้านข้างก็มีให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับแล้วก็ตัวที่จับประตูมือจับปิดเปิดนะครับเป็นแบบโครเมียมทั้งหมด 4 บานเลยนะครับผม สำหรับเบาะภายในนะครับผมมาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีดำตัดขีดสลับกับสีแดงแบบนี้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับเจ้าของเก่าปูเป็นตัวพรม 3D แบบนี้มาให้เรียบร้อยแล้วกุญแจออกศูนย์ออกป้ายแดง 2 ดอกนะครับแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับตัวโหมดนะครับผมมีให้ปรับถึง 3 โหมดเลยนะครับเป็น Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับผมแล้วก็หน้าจอทัชสกรีนนะครับออกศูนย์ออกโรงงานนะครับเลขไมล์ขับใช้งานไปอยู่ที่ 88,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ เบาะแถวหลังนะครับก็ใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวพลาสติกกาบบันไดนะครับยังไม่ได้แกะออกใช้งานเลยนะครับตัวดิสเบรก4ล้อนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็ไฟท้ายนะครับผมแบบ Full LED Light Guiding หล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมใช้งานเพียงแค่ระบบปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้แล้วก็สัญลักษณ์โลโก้ 2.8 ตัว Legender นะครับตัวเบาะที่3ก็สามารถพับลงมาแบบนี้บรรจุผู้โดยสารได้นะครับขนาดไม่เกิน 7 ที่นั่งนั่นเองหรือว่าท่านใดที่มีของสัมภาระเพิ่มเติมก็สามารถพับแขวนขึ้นไปได้นะครับผมเพื่อบรรจุของสัมภาระเพิ่มเติมได้เลยนะครับแล้วก็ตัว โครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับตัวสติกเกอร์นะครับติดอยู่ครบอยู่พร้อมนะครับแล้วก็หัวน็อตนะครับไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะครับผมเป็นตัว New Fortuner นะครับผมเป็นตัว Legender 2.8 ขับ 2 คันนี้ไม่เพียงแค่ 88,000 กิโลเมตรเท่านั้นแล้วก็ราคาตั้งขายพิเศษสุดๆเลยเพียงแค่ราคา 1,159,000 บาทเท่านั้นนะครับท่านใดสนใจหรือมองหาอยู่นะผมรีบนัดวันเข้ามาดูนัดวันเข้ามาจองรถกับมดโดยตรงได้เลยหรือว่านัดวันเข้ามาทดลองขับรถตัวจริงได้เลยนะครับโทรติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะครับ 2739 นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบอร์ 098 ครับ 490 นะครับ 2739 นะครับยังไงวิธีลิงก์ contact นะครับช่องทางติดต่อนะครับเอาไว้ใต้ลิงก์คลิปทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้มันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ